ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายู ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย และเมย์ ปทิดาที่หลายคนรู้ดีว่า คุณพ่อหวงลูกสาวมากแค่ไหน ล่าสุดในรายการสามแซ่บก็เกิดโมเมนต์น่ารักปนฮาขึ้น เมื่อครอบครัวของพีท ทองเจือ ควงภรรยาและลูกๆทั้งสามมาเป็นแขกรับเชิญ พร้อมเผยความสัมพันธ์สุดอบอุ่น ที่ทุกคนในบ้านสนิทกันมาก ระหว่างพูดคุย น้องเซย่า ลูกสาวคนโตของพีทได้เปิดใจถึงมุมมองเรื่องความรักแบบโตเป็นผู้ใหญ่ว่า ให้มันเป็นเรื่องของเวลา ไม่ได้รีบร้อนทำเอาพ่อหนุ่ม กรรชัยที่นั่งอยู่ในสตูดิโอ ถึงกับยิ้มกว้าง และหันมาพูดตรงถึงลูกสาวตัวเองกลางรายการว่า มายูดูไว้นะลูก ป๊าอยากให้หนูมีความคิดแบบนี้ บรรยากาศในสตูดิโอเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เพราะรู้กันดีว่าพ่อหนุ่มนั้นทั้งรักและหวงลูกสาวมากเป็นพิเศษ งานนี้แฟนๆต่างเอ็นดูความเป็นคุณพ่อสายโอบอุ้ม พร้อมชมว่ามายูโชคดีที่มีพ่อคอยให้คำสอน และเป็นตัวอย่างที่ดีเสมอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์อบอุ่นหัวใจ ที่ทั้งแฟนรายการและชาวเน็ตแชร์กันเพียบ เพราะนอกจากจะเห็นความรักในครอบครัวแล้ว ยังตอกย้ำว่าความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกนั้น เป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดจริงๆ